สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้พามาเที่ยวที่จุดชมวิวของจังหวัดชุมพรจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของเขามัทรีจ้ะ เขามัทรีของจังหวัดชุมพรจ้า วิวจะสวยมากเลยจ้ะตรงนี้ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยจ้าบรรยากาศทะเลก็สวยมากเลยจ้า มีเรือแล่นผ่านก็มองแล้วสวยงามมากเลยจ้า เชิญชมบรรยากาศของจุดชมวิวเขามัทรีกันนะทุกคน เชิญชมได้เลยจ้ามาเที่ยวชุมพรก็อย่าลืมมาแวะเที่ยวที่เขามัทรีจังหวัดชุมพรนะ เป็นจุดชมวิวที่ว่าสวยงามมากเลยจ้ะ ก็จะอยู่บนบนเขาจ้ะ เขามัทรีจ้ะ ชุมพร ก็จะมองเห็นทุกมุมของจังหวัดชุมพรจ้ะ ทางด้านทะเลเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นปากน้ำจ้ะมีคลองจ้ะ คลองออกสู่ทะเลเนาะ เนี่ยจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นวิวที่มองเห็นภูเขา ไกลๆนู้นนะจ้ะ แล้วก็จะเห็นอ่าวจ้ะ ตรงนี้จะเป็นอ่าวทะเล ปากน้ำสู่ทะเลจ้ะ ก็ธรรมชาติก็สวยมากเลยจ้ะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกด้านหนึ่งจ้ะของเขามัทรี ก็จะมีรูปจ้ะ รูปปั้นจ้ะ รูปปั้นของของลิงนะนะ ก็น่ารักจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็มีหลายๆหลายๆมุมหลายๆทิศนะจ้ะ เพราะยืนอยู่บนเขาก็จะมองเห็นรอบๆจ้ะ รอบๆบริเวณจุดชมวิวเขามัทรีหลายๆด้านนะจ๊ะ สวยมากเลยจ้า ก็จะมองเห็นทะเลไกลๆนู้นนะจ๊ะ เห็นเกาะบ้าง เห็นภูเขาบ้างอะจ้ะ ก็สวยมากเลยจ้า วันนี้ท้องฟ้าสดใสแจ่มใสมากเลยจ้ะ ทั้งๆที่ว่าเป็นฤดูฝนจ้ะ แต่วันนี้ก็โชคดีจ้ะ เป็นวันที่ว่าฟ้า ฟ้า ฟ้าสดใสนะจ๊ะ ฟ้าเปิดว่างั้นเถอะ ฝนไม่ตกจ้ะวันนี้ ดอกไม้ใบหญ้าก็ขึ้นสวยงามมากเลยจ้ะ ตรงต้นไม้นั้นก็จะมีต้นกิ้ง ต้นไม่ใช่ต้นจ้ะ <laughs> ขออภัยจ้ะ เมื่อกี้ผ่านมาแล้วจ้ะ กิ้งก่าจ้ะ กิ้งก่า จับอยู่ต้นไม้จ้ะ เกาะอยู่บนต้นไม้ บรรยายก็ช้าใช่ไหม รูปภาพไปก่อนแล้วจ้ะ แต่ว่าก็สวยจ้ะเนี่ยจ้ะ บริเวณนี้ก็จะสวยมากเลย จุดชมวิวจ้ะ ก็จะเห็นหมู่เกาะต่างๆอยู่ไกลๆ สวยงาม สวยงาม Very beautiful ชุมพรไทยแลนด์เนี่ยจ้า สวยจ้า ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งจ้า ก็มีต้นไม้แล้วก็จะมองเห็นทางด้านนี้จ้ะ ด้านนี้ก็จะเห็นลำคลองภูเขาไกลๆอะจ้ะ แล้วก็เดินมาทางด้านนี้อีกจ้ะ ด้านนี้ก็สวยงามไม่แพ้กันจ้ะ เนี่ยจ้ะ ถึงจะมีต้นไม้สูงแต่ก็มองเห็นทะเลแล้วก็เกาะนะ สวยๆจ้ะ สวยงามมากเลยจ้า เนี่ยจ้า ตัวกิ้งก่าจ้ะ เกาะอยู่บนต้นไม้จ้ะ เนี่ยจ้ะ ป้าก็ถ่ายใกล้ๆเลยจ้ะ ตัวเล็กๆ น่ารักจ้า มองไกลๆก็จะเห็นเกาะนะเกาะต่างๆแล้วก็ เห็นบีชจ้ะ หาด หาดสวยๆจ้ะชายหาดนะจ้ะ มุมนี้ก็สวยจ้ะทุกคน สวยงามมากเลยจ้าวันนี้ แสงสีได้หมดเลยจ้ะแสงสีสดสวยสดใสจ้ะ มาเที่ยวชุมพรหรือว่าผ่าน ลงมาทางภาคใต้ของชุมพรก็แวะเที่ยวชมได้นะจ๊ะที่ เขามัทรีจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศขับรถลงภูเขาแล้วจ้าก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกคนทุกๆกำลังใจ ที่เข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะขับรถลงเขาจ้า ขับรถลงเขามัทรีจุดชมวิวจ้า เนี่ยจ้า ทางลงก็จะชันมากเลยจ้า แต่ก็เห็นวิวทะเลสวยงามจ้า ก็ถ่าย ตอนที่ว่าขับรถลงภูเขาอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ แต่ถนนก็ดีมากเลยจ้ะ ถนนก็ขับได้ไม่ยากเท่าไหร่จ้ะ ก็เห็นวิวทะเลสวยๆจ้ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกๆคนจ้าขอบคุณจ้า Thank you thank you บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย